สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณ จันทร์น้ำคบ ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านหนองสแก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม เป็นผู้มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล เรื่องการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย การจับใจความสำคัญ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ร่วมกับสื่อเทคโนโลยี ระบบคลังสื่อ OBEC Content Center ซึ่งดิฉันนะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการที่ผู้เรียนขาดทักษะการจับใจความสำคัญ โดยแนวทางการจัดการเรียนการสอนแบบเดิม ยังไม่ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เท่าที่ควร เนื่องมาจากบริบทของสิ่งแวดล้อม การเข้าถึงสื่อเทคโนโลยีของผู้เรียน ยังไม่ครอบคลุม จึงส่งผลให้การจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนนั้นไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ดิฉันนะคะก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าว จึงพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ด้วยวิธีการค้นคว้าสื่อการเรียนการสอนรูปแบบคลิปวิดีโอจากคลังสื่อ ระบบ OBEC Content Center เรื่องการจับใจความสำคัญ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งคลิปวิดีโอจะสามารถดึงดูดความสนใจจากนักเรียนได้ทุกเพศทุกวัย สามารถกระตุ้นความสนใจของนักเรียนได้ และดิฉันนะคะก็ได้มีการนำสื่อนวัตกรรมเรื่องการจับใจความสำคัญที่ได้ผลิตขึ้น โดยใช้กระบวนการทักษะบันได หก ขั้น และ อี เอ อาร์ เอ Model มาร่วมกันพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้วยผลที่ได้รับนะคะ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน และมีความพึงพอใจต่อการเรียนในระดับมาก ท้ายนี้นะคะ ดิฉันก็ขอเชิญชวนเพื่อนครูทุกท่านนะคะ มาใช้ระบบคลังสื่อ OBEC Content Center ด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ